นี่รถไฟกำลังจะมาจอดเทียบชานชาลารถไฟแล้วนะอุ้ยซานตาคลอสขับรถไฟด้วย christmas ซานตาคลอสขับรถไฟ เดี๋ยวเราจะขึ้นกันบ้างแล้วนะ นี่ตอนนี้น้องภพกับพี่ธัญญามารอขึ้นรถไฟแล้วนะคะ นี่นี่เขาจะจอดตรงนี้นี่นี่รางรถไฟจุดจอดเลยนะที่เซ็นทรัล โอ้เดี๋ยวซานต้าจะขึ้นรถไฟที่ซานต้าขับได้ไหม เออวันนี้ซานต้าขับรถไฟเย่ <laughs> นั่งนั่งได้นั่งได้ลูกนี่เก้าอี้ตรงนี้เอาให้เด็กนั่งได้ นั่งรอรถไฟได้ครับ นั่งรอตรงนี้ได้เลย อุ้ยมันมีตรงนู้นให้ถ่ายรูปเดี๋ยวไปถ่ายรูปก่อนดีกว่า
ถ่ายรูปตรงนู้นก่อน
นี่ตรงนี้เขาทำเป็นโซนถ่ายรูปไปด้วยนะคะเนี่ย เนี่ยเอาหัวไปใส่ข้างล่างเลยธัญญาไม่มีหมวกเอาหัวไปใส่ เออธัญญามีหมวกแล้ว <laughs> กริ๊ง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 นี่เอาลูกระเบิดเฮ้ย ว้า ว้า อะไรอะอ๋อต้องใช้โปรแกรม ภาพสามมิติเออสแกน คิว อาร์ ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะนี่มันเป็นภาพสามมิติอย่างนี้ตรงนี้มันจะไม่ใช่อย่างที่เราถ่ายอย่างนี้แล้วมันจะเป็นสามมิติต้องลองไหมโอ้โอ้ตอนนี้น้องภพกระโดดเล่นบนรางรถไฟนะคะ อือหืออ้าวกระโดดกระโดด เออกระโดดให้ครบทุกไม้ ไม้หมอนไม้หมอน โดดเล่นบนไม้หมอนรถไฟ โอ้โห เดี๋ยวรถไฟมาไม่ทันได้โดดแล้วนะเดี๋ยวไฟมันจะมาจอดตรงนี้ทุกคนเห็นไหมคะนู่นนู่นรถไฟกำลังมาแล้ว นี่รถไฟกำลังจะมาจอดเทียบชานชาลารถไฟแล้วนะอู้ซานตาคลอสขับรถไฟด้วย โอ้ christmas ซานตาคลอสขับรถไฟ เดี๋ยวเราจะขึ้นกันบ้างแล้วนะ อ๋อเอาจอดแล้ว ถ่ายคู่ซานต้าหน่อยถ่ายคู่ซานตาคลอสหน่อยเอาธัญญาไปถ่ายด้วยธัญญาไปถ่ายด้วย อีสามสองหนึ่งสามสองหนึ่งขอบคุณค่ะ <laughs> โอ้ได้ถ่ายคู่ซานตาคลอส <laughs> จะขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โอ้ยรถไฟสีสวยจังเลยเห็นไหมช่วง christmas เนี่ยโอ้ขึ้นรอแล้วขึ้นรอแล้วนี่รถไฟนะคะช่วง christmas นะคะแต่งสวยงามมากๆโอ้คุณลุงซานต้าขับรถไฟให้เราด้วย เออถ่ายตรงนี้เนี่ย เอโอ้โหน้องภพมาขับรถไฟด้วยนะวันเนี้ยโอ้เป็นคนขับรถไฟที่เซ็นทรัลด้วยนะ โอ้ขอยืมหน่อย อ่ายืนข้างหันเรื่องทีโอเคโอ้คุณลุงซานต้า เฮ้โอเคได้หันหน้าสักแป๊บเย้ เออไปไปขึ้นรถไฟกันโอ้คุณลุงซานต้ามาปิดประตูให้ด้วยขับรถไฟ <laughs> เขินเขินเขินสวัสดีครับสวัสดีครับคุณลุงซานต้า <laughs> คุณลุงซานต้ามาขับรถไฟให้เราเลยนะเนี่ยเฉพาะช่วง christmas เท่านั้นนะถ้าไม่ christmas นี่ไม่ได้เลยนะเห็นไหมคุณลุงชวนเด็กๆขึ้นเห็นไหมผู้บริหารมาขับเองก็ป่ะเนี่ยเออแบบดูแก่ๆแบบว่าแบบเฉพาะช่วง christmas อ่ะเออว้าวนี่รถไฟขบวน
ไม่ต้องถอดไม่ต้องถอด
christmas ของเรานะแต่งไอตัวฟุ้งวิ่งฟุ้งฟิ้งมาเนี่ยเต็มเลยไปแล้วนะคะรถไฟ
ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย
ของเราไปแล้วมีคุณลุงซานต้าขับให้ด้วยแล้วรอบนี้ได้มาขึ้นรถไฟเซ็นทรัลแล้ววันนี้ว้าวสวยสวยเป็นไงครับโอ้เห็นอะไรลูกไดโนเสาร์เหรอ <laughs> ดูแอป TikTok มากไป <laughs> มองตรงไหนก็เห็นไดโนเสาร์โผล่ขึ้นมาใช่ไหมลูกดีใจจังเลยน้องภพได้มานั่งรถไฟแล้วนะวันนี้นะโอ้คราวที่แล้วเราก็มานั่งแหละแต่เราถ่ายคลิปแล้วคลิปมันเสียเดี๋ยวเราเอาใหม่วันนี้นะมากันซ่อมคลิปกันอีกรอบนะนี่ซันตาภพนี่ผ่านร้านขนมหอมฉุยร้านขนมหอมจังวันนี้เราได้มานั่งรถไฟแล้วโอ้โหรอบเลยโอ้หิมะกำลังตกเลยดูข้างนอกหน้าต่างรถไฟของเราหิมะกำลังตกเลยเด็กๆชอบนะคะรถไฟเนี่ยนะเด็กๆชอบโอ้ยหิมะตกข้างนอกเห็นไหมธัญญาโอ้โหหิมะกำลังตก <laughs> โอ้ยเราผ่านต้น christmas ยักษ์เนี่ยมาถึงชั้นสามเลยนะเนี่ยตรงหัวหัวต้นไปถึงชั้นสี่หรือมั้งนี่เป็นสีสันของเซ็นทรัลนะคะใครไปเซ็นทรัลนี่ต้องเคยนั่งบ้างแล้วล่ะยิ่งเด็กๆนะลูกโอ้โหอย่างชอบเลยเด็กๆชอบนั่งรถไฟวันนี้น้องภพได้มานั่งรถไฟสนุกไหมครับสนุกไหม
นุก
นุกอ้าวเป็นซันตาภพนะวันเนี้ยซานตาคลอสน้องภพ bye bye พี่เขาหน่อย
บ๊ายบายพี่ หน่อย
bye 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 <laughs> เป็นซานตาคลอส <laughs> น้องภพชอบสิรถไฟอะเนาะไปที่ไหนเห็นรถไฟต้องขับต้องขึ้นต้องขึ้น
โอ้ของเล่นเด็กเต็มไปหมดเลยนะเนี่ย
นี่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 ร้านของเล่น
ดูสินะ โอ้โหฮักฮักตัวเขียวโอ้ยตัวแดงเลยอะ
ตัวเขียวเอ้ยมันมีฮักตัวตัวแดงด้วยใช่ไหม
โอ้โหใช่
ฮักเขียวฮักแดงเหรอ <laughs>
โอ้ยคิงคองโอ้ยก็อดซิลล่าก็อดซิลล่า
โอ้โหนี่ร้านของเล่นนะคะอุ้ยมีขนมขนมอะไรเนี่ยมันแบบของของญี่ปุ่นเงี้ยโอ้โหนี่มีของเล่นให้เด็กด้วย
ดูของเล่นของเล่นเต็มเลยเนี่ยเด็กๆชอบมากเลยมั้ง
โซนเด็กเล่นนี่รถไฟสีสวยรถรถรถชอบจังเลยโอ้อันนี้ครึ่งรอบตรงนี้เป็นศูนย์อาหาร ฟูดอะไรอะ ฟูดปาร์คนะคะ อุ้ยข้างบนนี่เป็นโซนของเล่นเด็ก
โอ้โหเพลินเลยน้องภพเพลินเลย
นั่งรถไฟเพลินเลย
ซะแล้วน่ะ
เออ เดี๋ยวจะไปขึ้นรถไฟปูนปูนจริงๆเนาะ จึกจัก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 อ่ะ หืม น่ากินน่ากินน่ารักน่ารัก Make a Wish อะไรเนี่ยเนาะ Make a Wish ยี่ห้อเนี้ยอร่อยอร่อย mini size mini mini ไปไปจะไปหาขนมกินเหรอลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาซื้อขนมกินกัน โอ้ นี่นี่เรามาฝั่งนี้แล้วนะเนี่ย อยู่ชั้นสามเนี่ย เห็นต้น christmas สูงมาจนถึงนี่เลย แล้วซานต้าทักทายเพื่อนๆหน่อยสิลูก จะครบรอบเอ อุ้ยนี่นี่ร้านนี้น่ารักอ่ะ โอ้แพนเค้กน่ากินน่ะ จะครบรอบแล้วนะ เดี๋ยวน้องภพก็ลงแล้วนะ ซานต้านั่งรถไฟที่ซานต้าขับวันนี้
เย้
เย่เย่น้องภพลงมาได้แล้วครับ โอ้เดี๋ยวไปขอบคุณคุณลุงหน่อยดิ ไปนั่งอะไรลูก โอ้ นั่งเขียนหนังสืออะลูก อ่า เอามือไปถูอย่าลืมล้างมือด้วยนะ โอ้ดูดูคุณลุงคุณลุงบริการดีมากๆเลยนะ คุณลุงมาเปิดรถไฟให้เด็กๆนั่ง อันนี้รอบต่อไปและรอบต่อไปและ ไปขอบคุณคุณลุงซานต้า bye bye ขอบคุณโอ้ <laughs> bye bye คุณลุงก่อนขอบคุณครับ ขอบคุณครับ bye bye เอาไปแล้ว bye bye
รถไฟด้วย
bye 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 รถไฟเย้ bye bye แล้วนะรถไฟนะ เดี๋ยวน้องภพมาขึ้นใหม่นะ อู้ร้านนี้น่ารักมากเลยนะ ที่เรานั่งรถผ่านกันเมื่อกี้เนี่ยโอ้โหนั่งรถไฟผ่านนี่เค้กญี่ปุ่นครีมชีสโอ้โห นี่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 ดูนะคะร้านนี้น่ารักเราก็เลยอยากจะมาลองกินนะ เข้าโครงการคนละครึ่งด้วย แต่คนละครึ่งเราหมดแหละเอาเลือกสิลูกเลือกเลยนะ มันมีหลายอันมากเลยนะ อันนี้เป็น dark chocolate นะ อันนี้เป็นญี่ปุ่นครีมชีสโอ้ยน่ากินนะ เค้กหมี น้องภพ เค้กหมี นี่มีตุ๊กตาหิมะด้วย เอาเลยเอาเป็นอย่างนี้ไหมช็อกโกแลตไหมแม่ชอบช็อกโกแลต โอเค เอาช็อกโกแลตหนึ่ง ช็อกโกแลตหนึ่งชิ้นค่ะ ใส่กลับบ้านค่ะ โอ้บราวนี่บราวนี่บราวนี่ก็มี ห้าสิบห้าบาท นี่เค้กญี่ปุ่นครีมชีสอันนี้รส dark chocolate อันนี้รสญี่ปุ่นดั้งเดิม เค้กไข่ฮ่องกง อุ้ยเสียงข้างล่าง อุ้ยนี่นี่ทุกคนรู้ไหมอันนี้คือไข่ขี้เกียจ <laughs> อุ้ยตุ๊กตาร้านนี้น่ารักอ่ะโอ้แม่ชอบแต่การตกแต่งร้านนะ ก็เลยอยากจะชิมนะคะ ว่าเค้กของเขาเนี่ยจะอร่อยแค่ไหน มองไกลๆเหมือนแพนเค้กนะ แต่ว่าเป็นเค้กเป็นก้อนเลย มาแล้ว โอ้ ได้แล้วได้แล้ว เดี๋ยวเราไปลองชิมกันหน่อย แต่นี่นี่ราคา ข้างล่างกำลังกระหึ่มเลย ได้แล้วได้แล้ว เดี๋ยวมาแอบดูข้างล่างกันหน่อยให้ไปดูทางนู้นไหมนี่นี่ตรงนี้นะคะ นี่เขากำลังเต้นกันอยู่เลย ข้างล่างน่าจะเป็นงาน To be number one อะไรนี่เนาะไอดอลอ๋อ เขากำลังเต้นแบบเหมือนประกวดกันด้วยมั้ง หน้าต้น christmas ยักษ์เลยนะเนี่ยเนี่ย หน้าต้น christmas ยักษ์เลย นี่นะคะ นี่พี่ๆเขากำลังเต้นกันมันเลยนะข้างล่าง โอ้โห โอ้มันมันมันเออ มันมันมันเย่มันเย่น้องภพบอกว่ามันมันมัน โอ้อันนี้เราตามมาดูพี่เขาเต้นกันที่บนนี้เลยนะ บนหัวเลย <laughs> โอ้รถไฟกำลังผ่านเราไปเลย รถไฟไปอีกแล้ว ไปอีกรอบแล้ว